ต้องบอกว่าการลดดอกเบี้ยของ FED เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกรอคอย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่สำคัญสำหรับนักลงทุน และคนเก็งกำไรในทองคำนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นสภาพที่ตลาด หุ้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแข็งแรงนัก ดังนั้นการที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นด้วย และก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำอย่างรุนแรงทีเดียวครับ เราทำไฮกันที่ 2,430 เหรียญเมื่อช่วงประมาณ 3 เดือนก่อนประมาณนั้นนะครับ แล้วตอนนี้
ค่ะ
ราคาเนี่ยห่างจากไฮเดิมเพียง 20 เหรียญเท่านั้นเอง คำถามที่ทุกคนมักจะถามก็คือราคาเมื่อทะลุขึ้นไปเนี่ยแล้วมันจะไปถึงแค่ไหน ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองคำ กำลังแสดงทิศทางเป็นขาขึ้น อย่าง ถาวรระยะยาว
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะได้มาพูดคุยกับคุณหมอนะคะซึ่งประเด็นวันนี้ค่ะคุณหมอเนื่องจากว่าล่าสุดค่ะเงินเฟ้อลดแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยราคาทองพุ่งขึ้นนะคะอยากทราบว่าในมุมมองของคุณหมอแล้วเนี่ยค่ะสถานการณ์ตลาดทองตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปยังไงหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรที่แหมในขณะที่เงินเฟ้อลดแต่ราคาทองดันพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
จะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่า ทองคำเนี่ยในช่วงประมาณ 1 เดือน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ราคาทองคำค่อนข้างเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ ระหว่าง 40,000 บาทต่อบาททองคำถึง 40,700 บาท เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในกรอบ
ค่ะ
700 เนี่ยมาประมาณ 5-6 อาทิตย์แล้ว โดยภาพหลักเนี่ย เป็นกรอบของทองไทยแล้วก็อีกอันหนึ่งทองของตลาดโลกเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ว่านี้เป็นไทยบาท เป็นทองไทยนะฮะซึ่งเราจะเรียกว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในลักษณะที่เราเรียกว่าไซด์เวย์หรือ
ค่ะ
มันไร้ทิศทาง แต่อีกอันหนึ่งก็คือราคาทองของตลาดโลกเนี่ย
ค่ะ
มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในกรอบ 2,300 เหรียญ ถึง 2,365 เหรียญตามที่เราได้โชว์ในสไลด์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Gold Spot Daily Chart ซึ่งจะเห็นได้ว่า ตรง bottom ด้านล่างเนี่ยมันจะอยู่บริเวณ 2,290 เหรียญบวกลบนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ของราคาในช่วง
ค่ะ
5-6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จะอยู่ในกรอบประมาณ 60-70 เหรียญดังกล่าว ระหว่าง 2,290 ถึง 2,350 ถึง 2,360 เหรียญ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในช่วง
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ก็คือเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ เริ่มอ่อนแอลงนะครับ ก็ไม่มากแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ออกมาทางด้านการจ้างงานที่น้อยลงนะครับ
ค่ะ
อัตราการจ้างงาน เริ่มปรับตัวสูงขึ้น ภาคทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ย เริ่มอ่อนตัวลงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่มากนะครับ แต่พอมันอ่อนตัวลงตรงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ค่ะ
มันนำไปสู่การอ่อนตัวของค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งค่าเงินดอลลาร์เนี่ยในช่วง 10 วันที่ผ่านมาเนี่ย มันแข็งอยู่ที่บริเวณ 105.8 ถึง 106 เดี๋ยวเรามีกราฟ Dollar Index ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกราฟ Dollar Index ที่ทีมงาน MTS Gold แม่ทองสุกเราเตรียมไว้ให้ดูนะครับ ส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็น Dollar Index ส่วนของสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเป็นราคาทองคำซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับว่า Dollar Index กับราคาทองคำนั้นเนี่ย ค่อนข้างล้อกันไปในทิศทางตรงกันข้ามหมายความว่า ถ้า Dollar Index เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทองคำก็จะร่วง ถ้า Dollar Index ปรับตัวลดลงหรือค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงเนี่ยราคาทองคำจะดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนในทองคำจะต้องรู้และเข้าใจ ก็พูดง่ายๆว่าทองคำกับ Dollar Index เนี่ยเป็น safe haven คนละด้าน ด้านหนึ่ง
อืม
ก็คือภาวะ economic โดยทั่วไป safe haven ก็เป็นดอลลาร์ในการที่จะเก็บออม ดอลลาร์เพื่อเป็น reserve currency ของประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ในช่วง 2-3 วันมานี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ นะครับนอกจากค่าเงินดอลลาร์ที่จะอ่อนลงมาเนี่ย สาเหตุหลักเมื่อวานเมื่อคืนวันที่ 11 กรกฎาคม ค่า CPI หรืออัตรา ดัชนีราคาผู้บริโภคตรงนี้นะครับ มันเริ่มปรับตัวลดลงคำว่าเพิ่ม 3.0% เนี่ย คือเขาเรียกว่าเปรียบเทียบ year on year อยากจะเกริ่นนิดนึงว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ที่
ค่ะ
3.1 เมื่อเดือนที่แล้ว และถ้าเมื่อ 5-6 เดือนก่อน หรือ 7-8 เดือนก่อนมันอยู่บริเวณ 7% ทีเดียว ก็เรียกว่า หลังจากที่ FED เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมาเร็วๆในช่วง ประมาณปลายปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ ดอลลาร์ ค่า CPI เนี่ยค่อยๆปรับตัวลดลง คราวนี้ดัชนีผู้บริโภคหรือ
ค่ะ
CPI มีความสำคัญอย่างไรก็ต้องตอบว่า ตัวนี้มันเป็นดัชนีชี้วัดที่ตลาดเอามาดูว่า FED เนี่ย จะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ต้องบอกว่าการลดดอกเบี้ยของ FED เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกคนในโลกจับตาโดยเฉพาะในกลุ่มของ Financial และทุกคนในโลกเนี่ยก็จะมีต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นหรือต่ำลงโดย
ค่ะ
ดัชนีของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็จะทำให้เงินของประเทศของพวกเราไม่ว่าจะเงินบาท หรือเงินสกุลอื่นๆเนี่ยจะแข็งหรือจะอ่อนก็เทียบกับค่าเงินดอลลาร์ อย่างเงินบาทที่ผ่านมาเนี่ย ก็อ่อนลงไป จนเกือบไปแตะ37 บาทเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วตอนนี้เงินบาทก็กลับมาแข็งค่าขึ้น
ค่ะ
กลับมาที่ทองคำก็จะเห็นได้ว่าการที่ CPI เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงในช่วงปีต่อปีเนี่ย ก็หมายความว่า โอกาสที่ FED ที่จะมีการประชุมเนี่ยประมาณสิ้นเดือนนี้เนี่ย แล้วก็ในเดือนกันยายนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าที่จะลดดอกเบี้ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าการลดดอกเบี้ยของ FED เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกรอคอยเพราะว่าการลดดอกเบี้ยของ FED นั้นเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยา 2-3 เรื่อง คือ 1 เงินดอลลาร์จะอ่อนลงเมื่อดอกเบี้ยลด 2 bond yield ก็จะลดลงด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ดอกเบี้ยลด bond yield ก็ต้องลดตามแน่นอน 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือค่าเงินดอลลาร์ที่จะอ่อนลง ดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ตลาดนักลงทุนเองไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือประเทศไทยก็แล้วแต่เนี่ย พวกนี้เราก็จะ อิงกับพวกนี้พอสมควรเพราะมันเกี่ยวกับฟันโฟลต่างๆการที่ดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะลดลง
ค่ะ
ก็หมายความว่าดอลลาร์จะอ่อนและทองก็จะปรับตัวสูงขึ้นตามกราฟที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูว่า Dollar Index นั้นมีการผันผวนกลับทิศกันกับราคาทองคำนั่นเอง ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองคำ ในช่วง 2 วันนี้เนี่ยนะครับคือวันที่ 11 12 กรกฎาคม 67 เนี่ย กำลังแสดงทิศทางเป็นขาขึ้น อย่าง ถาวรระยะยาว ต้องบอกว่า ราคาทองคำเนี่ยเคยขึ้นมาทดสอบที่ 2,365 เหรียญเนี่ย มาประมาณ 3-4 ครั้งเดี๋ยวเราดูกลับไปดูกราฟ Gold Spot Daily ให้ดูนิดหนึ่งครับเพื่อจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำเนี่ยมันเริ่มเบรก Triple Top ที่บริเวณอันเนี้ยแต่เผอิญเป็นกราฟที่เขาดูแล้วไม่ได้โฟกัสมาแต่จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำเนี่ยมันเริ่ม break triple top ที่บริเวณ 2,365 เหรียญมานะครับที่เป็นแนวต้านระยะสั้น และตอนนี้มันกำลังขึ้นไปที่จะทดสอบจุดสูงสุดเดิมนะครับที่ระดับ 2,430 เหรียญ สิ่งที่เราพูดกันในขณะนี้ราคาทองคำอยู่ที่ 2,410 เหรียญบวกลบนะครับ ดังนั้นหมายความว่าราคาทองคำกำลังเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้น เดี๋ยวเราดูกราฟราคาทองคำให้ดูที่มีเส้นค่าเฉลี่ย ถัดไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นแนวโน้มหรือทิศทางเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนได้ลองดูกราฟถัดๆไปในอีก 2-3 แผ่นดูครับ
อืม
อันนี้เป็น bond yield ซึ่งจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็มีความสำคัญที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่า bond yield เนี่ยของสหรัฐอเมริกาเริ่มอ่อนตัวลงเห็นไหมครับว่าเมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนก่อน bond yield เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาก แต่ตอนนี้ bond yield กำลังปรับตัวลดลง
<chuckles> ไม่มี
ซึ่งมันก็แสดงหรือตอบรับกับสิ่งที่เรากำลังคาดคะเนว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกากำลังจะเริ่มลดลงนั่นเอง ราคาทองคำของตลาดโลกเนี่ยกำลัง test high เดิมหรือ all time high เดิมที่ 2,430 เหรียญนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่สำคัญสำหรับนักลงทุนและคนเก็งกำไรในทองคำนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสภาพที่ตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ดังนั้นการที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นด้วย และก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำอย่างรุนแรงทีเดียวครับเชิญครับ
ถ้าในเชิงของเทคนิคเนี่ยค่ะราคาของทองคำเองหลังจากนี้เนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะขึ้นไปทำ New High ใหม่ไหมคะ
เราทำไฮกันที่ 2,430 เหรียญเมื่อช่วงประมาณ 3 เดือนก่อนประมาณนั้นนะครับ แล้วตอนนี้ราคาเนี่ยห่างจากไฮเดิมเพียง
ค่ะ
20 เหรียญเท่านั้นเอง ตอนนี้อยู่ที่ 2,410 เหรียญ ในขณะที่ไฮเดิมอยู่ที่ 2,430 เหรียญ ซึ่งถือว่าเริ่มจะเข้ามาทดสอบกันแล้ว หลังจากที่เทสขึ้นไปแล้วร่วงลงมาประมาณ 140 เหรียญ 140 เหรียญ
ค่ะ
ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาแล้ว 130 เหรียญ ก็ต้องตอบว่า ราคาทองคำเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจากปัจจัยบวกที่ผมพูดแล้วก็คือการลดดอกเบี้ยของ FED นั่นเอง ซึ่งเราคาดว่าภายในเร็วๆนี้น่าจะไม่ถึงเดือน
ค่ะ
ราคาทองคำน่าจะมีโอกาสทดสอบ ไฮเดิมตรงนี้ได้ แล้วก็น่าจะสามารถทะลุขึ้นไปได้ คำถามที่ทุกคนมักจะถามก็คือราคาเมื่อทะลุขึ้นไปเนี่ย แล้วมันจะไปถึงแค่ไหน
ค่ะ
ต่างหาก การจะไปได้ถึงแค่ไหนก็ดูจากกราฟตรงนี้ครับที่เราให้ไว้ แล้วก็ใช้วิธีการที่เราเรียกว่า technical analysis โดยใช้กราฟ เช่น ตัว plot กราฟประมาณ weekly หรือ monthly chart ท่านก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวโน้มที่ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นและมีโอกาสไปเทส 2,500 เหรียญในปลายปีได้ หรือมากกว่านั้นในช่วงต้นปีหน้าได้ครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองคำ มันเป็นขาขึ้นและกำลังที่จะเป็นขาขึ้นระดับใหญ่ ของราคาทองคำในตลาดโลก นะครับ ดังนั้นจึงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อเก็บไม่ว่าจะผ่านแอปเป๋าตังของแม่ทองสุกที่โคกับธนาคารกรุงไทย หรือแอป K Plus ที่เพิ่งลอนช์กันออกมากับธนาคาร กสิกรไทยหรือ K-Bank นั่นเอง ดังนั้นในเชิงของทองตอนนี้หลายคนก็บอกว่าทองมันแพงใครจะไปซื้อนะครับ ต้องบอกว่า
ค่ะ
การซื้อทองตอนนี้มันเป็นการ store of value หรือเก็บ เงิน หรือรักษามูลค่าเงินของเราในกระเป๋า แต่รักษาไปในรูปของทองคำตรงนี้มันมีความสำคัญที่ อยากจะเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังที่เป็นนักลงทุนคงทราบกันดีอยู่แล้วเพราะเราพูดมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันว่า ดอลลาร์น่าจะเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับ